สวัสดีค่ะ พบกับนิกนะคะ Chiang Rai NaYoo อีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาแนะนำโซนแยกหมอพีระนะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ ตรงไปเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราค่ะเลี้ยวนะคะ ฝั่งมือนิกทางนี้นะ เราเลี้ยวไปทางซ้ายมือนะคะ ก็จะไปทางหลังเซ็นทรัลหรือว่าไปกาดปะก่อนะคะ แล้วก็ถ้าเราเลี้ยวขวาไปในบาซ่าค่ะ งงใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงมาแนะนำโซน เพราะว่า Chiang Rai NaYoo ของเราเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพจเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับที่อยู่ในเชียงราย อสังหาในเชียงราย เราก็ต้องมาแนะนำตรงนี้ให้ทุกคนรู้จักก่อน แล้วก็ที่สำคัญต้องมีที่กินด้วยค่ะ เราจะพาไปกินร้านกล้วยทอดที่แบบอร่อยมากๆในเชียงรายนะคะ ร้านนี้นะคะบอกก่อนนะคะเขาเปิดมา 19 ปีแล้วนะคะ เดิมทีเนี่ยเขาอาจจะอยู่ตรงแถวๆตรงหน้าโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งเคยกินมาเมื่อนานมากๆแล้ว ปัจจุบันก็ยังกินอยู่นะคะ แต่ตอนนี้พี่เขาขยายกิจการมาอยู่ที่ตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็นอาณาจักรของพี่เขาเลยนะคะ ตอนนี้นะ ก็คือกล้วยทอดร้านพี่เขาค่ะ อร่อยมากๆ คือปกติแล้วเนี่ยคนเชียงรายน่าจะรู้จักดี แต่ว่าบางคนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้ติดตามเพจพี่เขาอาจจะงงว่าพี่เขาหายไปไหนนะคะ พี่เขามาอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรคะพี่
สิริเนตรค่ะ
ตลาดสิริเนตรมันๆจอยๆนะคะ สบายๆ
ค่ะ
ตลาดทำไมพี่ย้ายมาอยู่ตรงนี้คะ
เพราะตอนนี้มาอยู่ที่นี่ก็ที่จอดรถสบายกว้างขวางค่ะ
พี่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะกว้างขวางโปร่งโล่งสบายนะคะ ตามสโลแกนบ้านเลย <laughs> นะคะของเรานะคะ แล้วก็ทำไมกล้วยทอดของพี่คือลูกค้าชาวเชียงรายเนี่ยติดเยอะมาก
คือเราใส่ใจขั้นตอนทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ใช้คนอย่างเดียวไม่ใช้เครื่องจักร
ใช้คนอย่างเดียว
สะบัดอย่างเดียว
สะบัดอย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราพาทุกคนเนี่ยไปดูกล้วยพี่เขาใกล้ๆเลยนะคะ คือร้านนี้อร่อยจริงๆ ไม่ได้มีสปอนเซอร์เพิ่งจอดรถแล้วก็เดินลงมาหาพี่เขาเลยเมื่อกี้ แล้วก็มาซื้อกล้วยจริงๆ กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็มาซื้อกล้วยเท่านั้นนะคะ แต่ว่านึกถึงกล้วยทอด นึกถึงกล้วยทอดโบราณร้านนี้ได้เลยนะคะ ใครอยากจะกินแบบโอมากาเสะก็ได้นะคะ สามารถนั่งติดขอบกระทะได้เลย แต่ว่าพี่เขาบอกว่าถ้าน้ำมันกระเด็นรบกวนเดินไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ด้านนี้เองได้เลยนะคะ ไม่มีรถพาไป เพราะฉะนั้น save ตัวเองนะคะ play safe นะคะ อันนี้ก็ลองดูได้นะคะ เขามี2กระทะใหญ่ๆนะคะ วิกระทะใหญ่มาก น้ำมันเดือดมากนะคะ โอ้โห อันนี้น้ำมันนี่เปลี่ยนตลอดไหมคะพี่
ครับใหม่ตลอดครับ
น้ำมันใหม่ตลอดนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะถือว่าใส่นะคะ ถือว่าน้ำมันใส่เลย แต่ว่าพี่เขาอ่ะทอดหลายกระทะวันหนึ่งก็คือลูกค้าเยอะมาก ไม่รู้ว่าใช้กล้วยหมดทั้งเชียงรายหรือเปล่ามาทอดร้านนี้เนาะ แต่ว่าอร่อยจริงๆนะคะ ชอบจริงๆ ปีละดอย
เหมาทีละดอย
ปีละดอยนะคะ กล้วยทอดนะคะ เนี่ย นี่กล้วยทอดหรือขิงคะเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วใครเนี่ยที่แบบ โอ้โห สวัสดีค่ะ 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 ก็สบายๆนะคะ บรรยากาศแบบสามารถกินกล้วยทอดนะคะ แล้วก็ดื่มด่ำได้นะคะ คือการกินกล้วยทอดอ่ะ ก็ไม่ต้องไปกินที่บ้านก็ได้ เราสามารถตั้งวงกับเพื่อนๆ หรือว่าหนีนะคะ หนีแฟนเราเนี่ยมานั่งกินกล้วยทอดก็ได้ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด อันนี้จริงๆ เทรนเนอร์อยู่นะคะ ออกกำลังกายตอนเย็นลดน้ำหนักค่ะ แต่ว่ากล้วยทอดก็ขาดไม่ได้ค่ะ <laughs> นะคะ เราสามารถมานั่งกินแบบไม่รู้สึกผิดที่นี่ได้นะคะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกล้วยทอด โอ้โห ร้อน อันนี้ฮ้อนแต๊อ้าย โอ้ ร้อน คือกล้วยทอดพี่เขาอะกรอบมาก แล้วก็ร้อนมาก แล้วก็คือแบบอร่อยค่ะ ขาวๆนี่คืออะไรคะพี่ ขาวๆนี่คือกลอยนะคะ งงอะดิ กลอยคืออะไร ลองไปหาดูนะคะ ว่ากลอยคืออะไร ก็คืออร่อยมาก เป็นส่วนผสมที่ต้องมีทุกวันใช่ไหมคะ มีทุกวันนะคะ แล้วก็พี่เขาเนี่ยยังมีเมนูอื่นๆ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ทอดกล้วยอยู่นะคะ อย่าพิเรนทร์เอานิ้วไปจุ่มนะคะ บอกก่อน เขาก็จะมี
กล้วยตากทอด
โฆษณานิดนึง มีกล้วยตากทอดด้วยนะคะ อันนี้คือทำเองไหมคะพี่
อันนี้สั่งมาค่ะ
นะคะ สั่งมากับมือเลยนะคะ
ของแป้งของที่ร้านเลย ถ้าทำเองได้ค่ะ
กล้วยตากทอดเนี่ยสั่งมากับมือเลยนะคะ แต่ว่าแป้งของที่ร้านเนี่ยทำเองนะคะ ใครอยากลองชิมก็มาได้ แล้วก็ดูราคานิดนึงค่ะ ราคาย่อมเยาอยู่นะ พกหนึ่งแบงค์เขียวนะคะ 20 บาทก็สามารถสั่งกล้วยทอดได้แล้วนะคะ หกชิ้น 20 มันทอดหกชิ้น 20 กลอยทอดนะคะ 20 บาทนะคะ กล้วยทอดโบราณเจ้าเก่า ลาดพร้าวสะพาน 2 อันนี้มาจากกรุงเทพเลยเหรอคะพี่
เจ้าของสูตรค่ะ
เจ้าของสูตรนะคะ มาจากกรุงเทพ แต่ว่าพี่เขาเนี่ยขายที่เนี่ยมา 19 ปีแล้วทุกคน ใน Chiang Rai เนี่ยเขาอยู่มา 19 ปีแล้ว ใครเคยทานหรือว่าไม่เคยทานก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ แล้วใครชอบก็ฝากร้านพี่เขาด้วยนะคะ สปอนเซอร์ไม่ได้เข้าอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือจ่ายตังค์ซื้อกล้วยทอด แล้วก็กำลังจะกลับออฟฟิศค่ะ ก็ไงคิดถึงที่อยู่อาศัยนะคะ คิดถึง Chiang Rai NaYoo ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ